สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ในเกมดอนะคะทุกคนและวันนี้ผมได้เล่นในมือถืออีกครั้งหนึ่ง
แล้วล่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะคะ
ตีสี่อะไร
อ้าวในเกมไงเนี่ย
สี่โมงเย็นต่างหาก
อ้าวเหรอนั่นทำไมเปิดไฟเยอะจังอะสี่โมงเย็น น่าจะตีสี่แหละ ดูดิไฟเยอะจัดประหลัดบอก แม่
โอเคเดี๋ยวป้าเล่นในคอมแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นในคอมไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวป้าไว้
ป้าก็เล่นไม่ถนัดนะในคอม
โอเค
ก็ลองดู
มาทุกคน
นะทุกคน อ่ะยังไงเป็นยังไงอ่ะ โอ้
ไปทางไหนนะ
ไปทางไหนทีนี้
ป้าลืมวิธีเล่นคอม
เอ้า แล้วเดินอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
ไม่ได้เดินหนูลงมาข้างล่างเร็ว
อ้าวทำไมอ๋อ
นี่ นี่สิจะนั่งทำไม
ปึ๊บปึ๊บ
กด ดับเบิลยู มันง่ายกว่า ป้าลืมวิธีแล้วเหรอ
ลืมละ วิ่งดุกดุกดุกดิเฮ้ย
เข้ามา แฝดแฝด
แฝดสยอง
แฝดสยอง อะไรอะ
ไม่ใช่แฝดสยามแฝดสยอง
สยองอะไรไม่ได้สยอง ติ้ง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 
อืม confirm ไหม
Confirm
ลืมแล้วป้าไม่ได้เล่นนะ
ติ้ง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  ติ้ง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 
อืมอืม
มาเดี๋ยวซื้อของ
เอาโหลด
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวมันอัดอยู่ป่ะเนี่ย มันอัดอยู่ป่ะเนี่ย
อัดอยู่
อ๋ออัดอยู่โอเค อ่ะป้าไม่ต้องคลิกขวานะ นี่ป้าเราซื้อไฟฉายมา ส่องหน้าป้าเลย
อ๋อ มาแล้ว
เดี๋ยว
เออเออเออ
ป้าลืมวิธีเล่นแล้วเหรอ
ลืมละ
เกมนี้
ป้าไม่เห็นตัวตัวเราใช่ไหมป้าไม่เห็นตัวเองใช่ไหม
ไม่เห็น ไม่
เอ้าหมอบหมอบยังไงหมอบ
ซี ไม่ต้องเข้าไปหนูได้แล้ว ถ้าถ้าจะ ถ้าจะคืนมาก็ซีเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้ป้ายังหมอบอยู่
เอ้ยไม่บอกแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยจะแอบทำไมเนี่ย
อ่ะ แล้วหนูจะแอบ
จะแอบ
โอ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ จะไปไหนอะ ไหนหนูอยู่ไหน
ป้าอยู่ไหนป้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อยู่นี่ตามหนูมาสิ
เมาส์ขยับนิดเดียวมันก็ไปปื๊ดปาดปื๊ดปาด
นึกว่าป้าเรือแล้วแหละ มานี่สิ
รู้สึกป้าจะตายไหมนะ
นี่สิ
ไหน
ป้าจำตัวชื่อที่ชื่อว่าซีกได้ไหม
ซีก ซีก
ใช่ ป้าจำวิธีแอบตู้ได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้ละ
นี่ ดูนะเดี๋ยวเล่นให้ดู วิธีแอบตู้นะ ก็คือ
แอบ มี S แต่แอบ
คนเล่นๆอ้อยอ้อย อ่ะ อ่ะ
อะไร
เดี๋ยวกด E
ฮะ
เดี๋ยว กด E มันจะแอบให้นะ
เฮ้ยพูดคำหยาบเปล่ากด E ต้องกดคุณ
แม่เบื่อละ มุกเนี้ยแม่เบื่อแล้ว นี่ป้าจำได้ยัง ไหนป้าลองแอบให้ดูหน่อย
ไหน
ไปที่ตู้อ่ะ อ่ะให้ให้ขึ้นสัญลักษณ์อันนี้ก่อน
เฮ้ย เอ๊ะ
จะออกก่อนเลย
E
ไม่ใช่
ตัวอะไร
เดิน
อ๋อ
เนี่ยจำได้ยัง
เดิน W ย่อมาจาก
จำ
walk
จำจำได้ยัง
ได้ละ เดี๋ยวเวลาตกใจป้าก็ลืม ดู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 หาอะไรอ่ะ
ทำไมป้าไม่มีปีกอ่ะ
ฮะ
ป้าไม่มีปีก
ไม่รู้ ป้าไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ย
ถ้าป้าเห็นป้าก็จะ
เอ๊ะ มันเร็วมากเลยอ่ะเมาส์อ่ะ
ไม่เดิน ไม่เดินตาม
อ่ะอ๋อ
ใช้เมาส์ดีกว่าไหม
อ่ะอ่ะ
อะไร
เมาส์มันเร็วอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บหันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เมาส์มันดีกว่ามันง่ายกว่าเยอะ
คนดู คนดูจะตาลายไหม
ไม่ร้ายหรอก เขาดูมาเยอะ
เฮ้ยป๋าเวียนหัว ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เดี๋ยวมาปะเนี่ย
หืม เฮ้ย หันนิดเดียวมันก็ไป
หวังว่าจะไม่มา
ตัวอะไร
ลาส
เฮ้ย ถ้ามาบอกป้าเลยนะ
ป้าไม่มาแล้ว
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอะหนูอยู่ไหน
โอ้
โอ้โห
ให้ตามไม่ตาม อะไรของป้า
มัน มันเร็วมากอะเมาส์หันปุ๊บหายเลย ที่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  จะถึงด่านไหนเนาะ อันนี้ด่านไหนละ ประตูที่เท่าไหร่ละ
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เพิ่งจะเจ็ดเอง
ใช่ป้าป้าโอ้โหทำให้หนูแก้ปัญหา
<laughs>
ไม่รู้นะคนดูจะ
เอ้ยชนอีกแล้ว
ทำไมไม่หันเมาส์ล่ะ
เอ้ย อ๋อ
ไม่หันเมาส์ไม่หันเมาส์
ชนหัวโนหมดแล้วนะ
อืมสอน ไม่หันเมาส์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 อืม ถ้ามีอะไรตัวถ้ามีตัวอะไรมาหนูจะไม่บอกป้านะ
ทำไมอ่ะ
หยอก
ให้ป้าตายเลยเหรอ
ไม่ใช่ หยอกเฉย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เร็วมากอ่ะ อ่าอ่าอ่า
แล้วไม่เข้ามาละโอ้มัวแต่เล่นเดี๋ยวคลิปก็ยาวคนดูก็เบื่อโอ้
เฮ้ยชนตู้เฮ้ย โอ้โห
ตอนนั้นผมดูยอดวิวของผมซึ่งเล่นแต่ตัวสปิเกอร์แมนซึ่งมีคนดูถึง หนึ่งพัน คนซึ่งของผม
คานยังไงนะคานยังไงนะ
ซีไง
เอ๊ะตูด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 อ๋อ
ไม่ต้องหาแล้ว
อ่ะเรากดแล้ว
ซีไง
ก็กดแล้วซี
ก็ก็มันยัง
อ๋อมันยังไม่พ้น อ๋อ
ไฟกระพริบไหม
ไฟกระพริบต้อง แอบไหนไหนอ่ะ
ในตู้
มันไม่มีตู้อ่ะ มีแต่ลิ้นชัก เฮ้ย
เอ้ยช่วยเขาช่วยเขา
ใคร
ลิ้นชักไง
โอ้ยมุกนี้ <laughs> มุกลิ้นชัก เอ้ยเอ้ย อ่ะมองหันไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไหนหนูอยู่ไหน
เอ้ยมาไฟกระพริบไฟกระพริบ
เออป้าเข้าไปทางไหนเข้าไปทางไหน
ตู้
อ่ะ
เอ้าทำไมหนูตายหนูก็กำลังจะกดเข้าตู้นะเฮ้ย
ตายพร้อมกันเลย ป้าก็เข้าไม่ทัน โอ้เกมนี้จบเร็วมากท่านผู้ชม
ตายประตูที่สิบห้า
อืมอืมอะไรกันเนี่ยเราห่างหายจากดอนมานาน มันเป็นอะไรที่จบเร็วมากนะ ประตูที่เท่าไหร่นะ สิบห้าเองเดทแล้ว
โอเค งั้นก็ <laughs> ไปเจอกันที่ Toilet Tower Defense เล่น Toilet Tower Defense ดีกว่าเนาะ
โอเค
ส่วนคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เอามามารื้อฟื้นความทรงจำความจำเกี่ยวกับการเล่นดอป้าก็ลืม เจ้าสัวก็อาจจะลืม
บางส่วน
ก็เลยได้มาถึงแค่ด่านสิบเก้า ประตูที่สิบเก้า
สิบห้า
อ่ะสิบห้า ป้าก็ลืมครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปอัด Toilet Tower Defense ก่อนเดี๋ยวลง Toilet Tower Defense
โอเคสวัสดีครับ
หรือว่าลงดอดิ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ